เอ้ยเจี๊ยบทำไร
โอ้ย ต้มน้ำ <laughs> ต้มน้ำอาบ
อ่าต้มอะไร ต้มน้ำอาบ
ไม่ใช่ต้มน้ำกิน
โอ้ยนี่มันหน้าหนาวหรือหน้าร้อน ฮะ
คนเรามันผิดฤดู
อะไร เอ้ยคุณมีฤดูกับเขาด้วยเหรอ
มีดิฤดูกาล
ฤดูกาลใช่ไหม
ครับผม
อ่าตอนนี้ต้มเห็น
ต้มน้ำชาครับ
ต้มน้ำชาต้มน้ำชาอะไรควันขโมงเลยน่ะ
ครับผม อ๋อไฟแรกอย่างนี้แหละ
อ่าไฟแรกใช่ไหม
อ่าไฟแรกมันจะมี
อ่า
หัวเชื้ออยู่ไง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหัวเชื้อหน่อย
เข้าตา
อ๋อ
เออเดี๋ยวควันมันเข้าตา
กลัวกลัวควันเข้าตากล้องใช่ไหม
ใช่
อ๋อเป็นห่วงตากล้องหรืออะไรเนี่ย
เอ
โอ
อเดี๋ยวมันเป็น้ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อ่า
อะไรสองจุดเก้า เก้าจุดสองอะไรน่ะ
เออ ก็ไม่รู้แหละ
เออ
ไม่ใช่โคโรนาก็แล้วกัน
<laughs>
<laughs>
มลภาวะพิษอะไรน่ะนะ
อ๋อละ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 
มลพิษมลพิษ
อ้าวนี่เราต้องกินน้ำร้อนทุกเช้าป่ะเนี่ย
กินทุกเช้าครับ
อ้าวเชิญชวน เอฟ ซี กินน้ำร้อนหน่อย
เช้าเช้าถ้ามีเวลาว่างก็ตื่นแต่เช้าแล้วก็ต้มน้ำชงน้ำชากินกินน้ำร้อน
ครับ ครับครับ
ช่วงนี้ต้องขยันกินน้ำร้อนยิ่งถ้ามีขิงนะ
ครับ อ่า
ต้มน้ำขิงนะโอ้โห เขาบอกว่ามันช่วยป้องกันไอ้โรคไอ้ไอ้ไอ้โคโรนาได้
โอ้ย เหรอ
อ่า
ผมไม่กล้ากินขิงหรอกผมกลัวครับ
ทำทำไมอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวมันขับลมไปหมดเลยเนี่ย
ขิงมันขับลมช่วย
<laughs> ขิงขับลมไงโอ้
อ่า
ยอ่าโอเคโอเค
มันหน้า
เอาแค่นี้เลยนะ อ่าโอ้ควันขโมงเนี่ยนะ
หมดแล้วหมดแล้วควันขโมงหมดแล้ว
โอเคหมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอ่ะ
ก็บอกแล้วมันมาแวบเดียวควันอ่ะ
อ่ามาแวบเดียวนะฮะ
เออ
โอเคนะครับ
เราคุมมันได้มันอยู่ในเนี้ยเรา
อ่า โอเคโอเค control ได้โอเคโอเคอ่า
control ได้ ไม่ใช่ไปไหม้ป่าไหม้ท้องไร่ท้องนาข้างถนน
อ่า เออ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 ้
โอ เต็มบ้านเต็มเมืองควันก็
โอเค
ไปเลยกระจายเลย
โอเคโอเคเอาเอาฝากเกษตรอินทรีย์หน่อย
เออ นี่ก็คือป่าเกษตรอินทรีย์เชิงนิเวศจิ้มหน้าโลกเขียวนะฮะตอนนี้ก็มีผักจำหน่ายอยู่หลายอย่างนะมี
เออเออ อ่า
อ่ามีชะอมมีโหระพา
อืม อ่า
แล้วก็มีตูม
อ่า
อ่าตูมเรามีตูมตูม
อ่าตูมีอ่า
อ่าใครสนใจก็สั่งได้
อ่า
แล้วก็มีกระถิน
และมีนี่ไหมครับ
มีอะไรฮะ
เงินครับ
เงินเหรอเงินเงินก็มีแต่มีน้อย
เออมีน้อยนะ
เออเงินมีแต่มีน้อย
โอเค
แล้วก็มีพริกนะพริกมี
อ่าพวก อ่าพริกมีนะ
อ่าพริกมีก็เก็บขาย
อ่า
เนี่ยเนี่ยวันละกำมือเนี่ย
ครับ
ก็พอแล้วสำหรับพริกนะ
ครับ ครับ
อย่างอื่นด้วยอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ครับ
ก็มีมะเขือพวงอีกนะลืมบอกไป
อืม
เออมีมะเขือพวง
ครับ
มีมะนาว
ครับ
โอ้ถ้าไล่ไล่ไปแล้วก็มีหลายอย่างนะนี่
อืม อ่ะพอแค่นี้ละ
มีมีหลายอย่างมีหลายอย่างอ่าโอเค
อ่าพอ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 โอเคโอเคโอเค
แต่แบบเกษตรอินทรีย์นะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้งามเวอร์อะไรไม่ใช่นะ
อ่า อ่าอ่าโอเค
อ่าแต่ว่ากินปลอดภัยอร่อย
โอเคโอเค โอเค